สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาดูผลงานอีกห้องหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็ได้รับโอกาสที่ดีที่มาตกแต่งห้องตัวอย่าง นะครับที่โครงการ IDEO MOBI รางน้ำนะครับก็เป็นคอนโดที่อยู่บนถนนรางน้ำเลยนะ ซอยรางน้ำเลยนะคือ location ดีมากนะครับแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องแบบประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ตารางเมตร one bedroom นะเดี๋ยวพามาดูกันนะครับต้องบอกว่าห้องนี้เดิมมันเป็น fully furnished อยู่แล้วนะผมมาตกแต่งเพิ่มบางส่วนนะครับ เข้ามานะโซนที่ผมทำก็คือตู้รองเท้านะตู้รองเท้านี่ก็ มีตู้บนนะฮะไว้เก็บของนะครับมีตรงกลางเป็นเคาน์เตอร์นะไว้ใส่แบบวางคีย์การ์ดวางของอะไรที่เราใช้บ่อยๆแล้วก็ตู้ล่างก็เป็นตู้รองเท้า นะครับเก็บรองเท้าได้เยอะนะผมว่าเก็บได้เป็นสิบ เป็นสิบกว่าคู่เลยแหละนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ยังมีช่องที่แบบใส่รองเท้าใช้บ่อยๆได้นะก็เป็นฟังก์ชันที่ เติมมาให้ลูกค้านะเพราะมุมนี้ถ้าไม่ทำตู้แบบนี้มันก็มันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรก็พยายามใส่ฟังก์ชันไว้ให้ ส่วนของครัวนะครัวผมว่าเขาออกแบบมาไซส์กำลังดี นะครับด้านบนมีที่เก็บพวกไมโครเวฟนะครับก็ <coughs> ขนาดของครัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเขาใช้วิธีทำหิน นะครับมาปิดตรงซิงค์นะเวลาทำครัวเนี่ยก็เหมือนได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตู้เย็นนะตู้เย็นก็จะอยู่ข้างอ่ะโต๊ะกินข้าวนะฮะโต๊ะกินข้าวนี่ก็เป็นแบบสองที่นั่งนะแต่ก็จะเป็น เอ่อโต๊ะแบบนั่งหันชิดเข้าไปหากำแพงนะครับดังนั้นเวลาตกแต่งเนี่ยก็มีการแขวนรูปนิดนึงนะฮะให้มันดูดูมีชีวิตชีวาบ้างดูมีงานศิลป์หันไปแล้วมันดูสดชื่นหน่อย นะห้องนี้ฟังก์ชันเดิมที่ลูกค้าเขาเอ่อที่ที่ทางโครงการเขาออกแบบมาให้เนี่ยมันไม่ได้มีบานเลื่อนตัวนี้นะฮะแต่บานเลื่อนตัวนี้ก็คือมาทำเพิ่มนะพอเพิ่มเข้าไปปุ๊บฟังก์ชันตรงนี้มันก็จะปิด นะพอปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นสามารถทำครัวนะทำครัวปิดได้นะครับแล้วก็สมมุติคนนึงทำงานทำอะไรอยู่ตรงนี้มันก็ไม่กวนกันกับข้างในนะครับ ห้องเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็น layout แบบหน้ากว้างนะห้องนี้มันเป็น สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ตารางเมตรหนึ่ง bedroom ที่ห้องหน้ากว้างมากนะพอหน้ากว้างปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสามารถวางเตียงวางโซฟาต่อกับตู้ทีวีได้ นะครับอย่างฟังก์ชันตรงนี้ส่วนที่ผมตกแต่งเนี่ยอันนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เป็นของเดิมของโครงการนะครับที่เขาให้มาแบบ fully furnished อยู่แล้วนะครับจะมีก็แค่พวกผนังตรงนี้นะฮะผนังเนี่ยเราก็มีการใส่พวกกุ้นสีทองนิดนึงนะฮะให้มันดูมีดีไซน์ นะครับแล้วก็ ส่วนที่จะมาทำเยอะๆเนี่ยก็คือส่วนตรงนี้ นะครับเป็นส่วนของหัวเตียงนะ หัวเตียงเตียงที่เนี่ยมันเป็นเตียงแบบห้าฟุตนะเป็น queen size นะแต่ว่า สังเกตว่ามันจริงๆแล้วหัวเตียงตรงเนี้ยมันบุ๋มเข้าไปนะครับ มันเป็นส่วนของหลืบเสานะ มันเป็นเสาต้นหนึ่งกับเสาอีกต้นหนึ่งแล้วตรงนี้มันเป็นหลืบเข้าไป มันเป็น waste area นะครับ ผมก็มีการทำตู้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อตู้เนี่ยมันจะได้สามารถจะเก็บของได้นะครับ แล้วมันก็จะทำให้ผนังเนี้ยมันดูเรียบเชื่อมต่อกันไป นะครับ ในส่วนของตู้เนี่ยก็ออกแบบให้มันมีส่วนของกุ้นสีทองนะครับ มีส่วนของไม้ซี่ๆด้านบนนะ ให้คือให้หน้าบานของตู้เนี่ยมันเหมือนเป็นผนังตกแต่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็ยังมีการบิ้วในส่วนของ โต๊ะแต่งหน้านะครับ โต๊ะแต่งหน้านี่เราก็ทำชิดผนังฝั่งหนึ่งนะครับ ชิดผนังสองฝั่งไปเลยนะครับ แล้วก็มีการแขวนกระจกเงา นะครับ กระจกเงานี่จากไอเกีย นะ ก็เป็น ทรงที่มันดูสูงดีแล้วก็ความกว้างมันพอดีกับโซนตรงนี้เลย นะครับ เวลานั่งแต่งหน้าอะไรมันก็อยู่ใกล้กับตู้เสื้อผ้าด้วยนะ ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมว่ามันเออมันสอดคล้องกันดีนะครับ ในฟังก์ชันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงนะก็คือโซนทำงานนะ คือสมัยเนี้ยอยู่คอนโดก็ต้องสามารถ work from home ได้นะครับ ห้องนี้เขามีโต๊ะทำงานนะ โต๊ะทำงานนี่ก็มากับโครงการเลยนะแบบ fully furnished นะครับ โต๊ะทำงานก็ วางไว้ให้มันหันออกไปมองวิว ทำงานไปมองวิวไป โอ้ชีวิตดีๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ หัวเตียงเนี่ยเราก็มีเล่นในส่วนของคิ้วไม้เนี่ยให้มันเป็นดีไซน์ต่อเนื่องมาจากไม้ที่อยู่ที่ผนังที่หัวเตียงก็มีไม้มาต่อหน่อย นะครับ แล้วระหว่างไม้ก็มีกรอบรูปนะ ก็ คือ decorate นิดหน่อยให้ให้ห้องมันดูมีลูกเล่นนะครับ ห้องนี้ไม่ได้มีงบ decorate ที่มันเยอะ แต่ว่า ผมก็พยายามใส่ฟังก์ชันนะครับ ใส่การตกแต่งให้มันดูครบนะ ปิดพวก waste area ออกไปให้มันได้ใช้งานด้วย นะครับ ในส่วนของ walk-in closet นะฮะ จะบอกว่ามันเป็นโซนแต่งตัวนะ ก็ที่นี่ให้ตู้เสื้อผ้าที่ค่อนข้างกว้างนะ มีตู้เสื้อผ้าสองฝั่งเลย แล้วก็เป็นบานเลื่อนนะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่โครงการเขาให้มานะ ก็เราไม่ต้องไปบิวเองดีงาม นะครับ ในส่วนของ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ มีสุขภัณฑ์แบบ washless ให้นะฮะ มีโซน shower ให้นะ ก็ฟังก์ชันของห้องน้ำก็ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ขนาดห้องน้ำใหญ่ นะครับ อาบน้ำอะไรสบายมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับห้องแบบ หนึ่งห้องนอนนะที่โครงการ IDEO MOBI รางน้ำนะ ห้องนี้ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไรมากมายนะ แต่ว่าด้วยเขาเป็น fully furnished อยู่แล้ว แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มันลงตัวอยู่แล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆคนไหนสนใจ ที่หาคอนโดแบบหนึ่งห้องนอนนะครับ อยู่ได้แบบชิลๆนะ เปิดโล่งก็ลองมาดูที่โครงการนี้ได้ ตอนนี้ทำราคาดีมากนะ ผมว่า location กับราคาเนี่ยตอนนี้ match กันนะครับ แล้วก็ เอางบมาตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ มันก็ได้ฟังก์ชันที่ครบตามนี้เลยนะครับ ก็ยังไงฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo นะครับกับเพจ Why Buy This Condo ด้วยละกันนะครับ ยังไงสนใจตกแต่งก็ผมขึ้น Contact ไว้ให้นะครับ ก็กิ้งก้างกันมาได้นะ ทักทายกันเข้ามาได้ โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ